อะไรคือรัก My Mate Nate มากเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นคำถามที่มันเกี่ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยคำถามให้แฟนเขาแฟนเขาไม่รู้
เอาเหรอ
ใครได้เงินหนึ่งแสนบาทจากคลิปอยู่ในกรอบที่บ้านพี่เน็ต ชาร์ปชนะแล้วก็แบ่งกับรุท เฮ้ย My Mate Nate สวัสดีครับผม My Mate Nate นะครับ คลิปของวันนี้คือสนุกแน่เลยนะครับ ไม่กี่วันที่แล้วมีคนส่งลิงก์ของ quiz quiz คืออะไร ข้อสอบ my mate nate ที่บอกว่าคุณรู้จัก my mate nate ดีแค่ไหนหรืออันนี้แหละ ชื่อว่าแฟนพันธ์แท้ my mate nate ในแต่ละข้อคุณมีเวลาในการตอบคำถาม สิบห้า วินาที แล้วผมดูอันนี้ดู ดูอันดับคะแนน มีคนที่ทำคะแนน แปดพันแปดร้อย โอ้ย เลขสองเลขเอ้ย เลขสามคือกอล์ฟ กอล์ฟในทีมเลขสามนะเว้ย ก็คือคนทำคะแนนเยอะ ผมก็เลยอยากจะดูว่าถ้าตัวผมเองทำข้อสอบนี้เรื่องตัวเอง ผมจะได้คะแนนสูงกว่าแฟนคลับไหม ก็คือมันเรื่องชีวิตของตัวเอง ผมก็น่าจะรู้คำตอบที่ดีที่สุด มั้ง <laughs> โอเค แต่ก่อนเราเริ่มทำข้อสอบนี้นะครับ ดูรูป รูปที่เอาเลือกเป็นหน้าปกของข้อสอบ ทำไมมันต้องเป็นรูปนั้น ทำไมเอารูปดีๆจาก อ่า mymatenate dot com นี่นี่ดู mymatenate dot com นี่นี่มันมีรูปดีๆที่ยิ้มที่ดูหล่อใช้รูปเหล่านี้ก็ได้ ทำไมต้องมาใช้รูปนี้ <laughs> เอ้ย และพูดถึง my mate nate นะครับ ตอนนี้อย่าลืมไปที่ mymatenate dot com นะครับ เพราะว่าเสื้อมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ และวันนี้ วันนี้ผมจะมีรหัสส่วนลดสุดพิเศษที่คุณใช้ได้เพียงแค่ สองถึงสาม วัน คุณจะได้ส่วนลดเลยนะครับ ฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบเพื่อจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไงถึงจะได้ส่วนลด รีบไปซื้อเสื้อหมวก My Mate Nate ก่อนมันหมด เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วเลยนะครับ และถ้าก็ว่าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง My Mate Nate เราใกล้จะถึง สิบ ล้าน subscribe แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มาเรามาเริ่มเลยดีกว่า อ่า ฉายา My Mate Nate เกิดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อะไร อะไร นายมะกอกดำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในป่า เอ้ย ถูก Salmon Challenge อยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้านแพ้ โอ้ย ตามเวลาด้วย คำสั่ง Cook Challenge อยู่ใน เทน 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 เออ นี่แหละ วันนี้ก็ยิ่งตอบเร็วก็ยิ่งยิ่งได้ เมื่อใครเป็นทีมโดน Cook Challenge เขาต้องทำอะไร เข้าคุก ห้า นาที ห้ามพูด ห้า นาที เข้าเต็นท์ ห้า นาที เข้าเต็นท์ ถูก โอ้ ในงาน Idol Fight Season หนึ่ง พี่เนทโชว์กับใคร เคียวเท เคียวเท ใครเป็นพิธีกรโซเชียลวัตพี่ชาร์ปอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะ ใครได้เงิน หนึ่งแสน บาทจากคลิปอยู่ในกรอบ ที่บ้านพี่เนท ชาร์ปชนะแล้วก็แบ่งกับรุท เฮ้ย ผิด ผิดได้ไง สุนัขของพี่เนทชื่ออะไร Twitch ผมผิดได้ยังไง แป๊บหนึ่งไม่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 คลิปที่สี่ช่วงในห้องน้ำพี่เนทอยู่กับใคร อยู่กับนาย โอ้โห อันสุดท้าย คลิปชิงเงินหนึ่งแสนบาทบนเกาะร้างทำไมถึง อ่า ไม่มีคนยอมแพ้ น้ำทะเลขึ้น โอ้โหสิบคำถาม เฮ้ย พอมันมีสิบห้าวินะ ผมได้แค่หกพัน เดี๋ยวก่อน ผมแพ้กอล์ฟได้ยังไง กอล์ฟขี้โกงหรือเปล่าอะกอล์ฟคุณดูดูคำตอบแล้วแล้วก็กลับมารีบตอบรีบตอบไหม ไม่แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมผมเล่นอีกครั้งได้ไหม มาข้ามข้ามไป เราจะดูคำถามที่ผมผิดนะครับ ผมจะเริ่มใหม่ แล้วเราต้องดูคำถามที่มันบอกว่าผมผิด ผมจะผิดข้อสอบของตัวเองได้ยังไง มันถามว่าใครชนะ ตอนที่อยู่ในในกรอบที่บ้านเน็ต อันนั้นมีทางผมกับรุทกับชาร์ปใช่ไหมแป๊บหนึ่งดูเนทรุทกับชาร์ปแล้วตอนที่มันจบชาร์ปชนะ แล้วชาร์ปก็แปลง แต่เห็นไหมเนทแพ้ รุทก็แพ้ ชาร์ปชนะ
ได้หนึ่งแสนแล้วคุณจะทำอะไรต่อ
เห็นไหมชาร์ป
เฮ้ย
อืม
ชนะชัดเจนเลย
คุณจะเก็บในออมสิน
ผมว่าน่าเก็บ
แล้วจากนั้น
นี่ที่รุดยอมแพ้ รุดยังไงอะ
เขาไปแบ่งให้รูทแต่ถึงแม้ว่าเขาแบ่ง อันนั้นไม่ได้หมายความว่ารูทชนะนะครับชาร์ปยังเป็นผู้ชนะ โอ้โห
จริง
มาเรามาดูคำถามนั้นอีกที นี่แหละ ใครได้เงินผู้ชนะแบ่งเงินให้ทั้งสองคนอ้าวแต่เขาไม่ได้แบ่งให้เน็ตเขาแบ่งชาร์ปแบ่งให้แค่รูทคนเดียวไม่ใช่สองคน เพราะฉะนั้น นี่แหละ อันนี้เขาว่าถูกแต่จริง ๆ มันผิด อันนี้ไม่แฟร์นะครับ ควิซนี้ข้อสอบนี้ผิด ผิดไปหมด อันนี้ไม่ดี ผ่านแปะไม่ต้องเอาอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า ตอนนี้นะครับที่เว็บไซต์ mymatenate dot com ผมจะมาสร้างควิซข้างบนนี้มันจะมีหน้า home shop ซึ่งที่ shop นะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อและหมวก my mate nate นะ มันจะมีบล็อก มันจะมีข้อมูลเรื่องทีม ผมจะสร้างอีกอันหนึ่งข้างบนนี้ชื่อว่า quiz นะครับ แล้ว quiz นี้ดูดูเห็นไหมมันข้างบนแล้ว มันจะอยู่แค่ สาม วัน โอเค อีก สาม วันผมจะลบออกจากเว็บไซต์ my mate nate ใครที่ทำควิซนี้ให้สำเร็จแล้วได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณจะได้รหัสส่วนลดเพื่อซื้อเสื้อและหมวก my mate nate แล้วบอกเลยนะ รหัสนี้มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นรีบไปทำควิซรีบได้รหัส ใช้เลยได้ส่วนลดและซื้อเพราะว่าหนึ่งเสื้อใกล้จะหมดแล้ว หมวกใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็มันมีจำนวนจำกัดของคนที่ใช้รหัสได้ ฉะนั้นคุณมี สาม วันภายใน สาม วันแล้วผมจะลบทิ้ง เรามาดูว่าใครสามารถทำแต้มมากที่สุดของข้อสอบนี้นะครับ ควิซของ my mate nate ที่ my mate nate เขียนเอง แล้วบอกเลยนะ ผมจะทำให้มันยาก ไม่ มันจะมีคำถามง่าย แล้วก็คำถามยาก คุณก็มาดูว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงหรือเปล่า อย่าลืมไปที่ my mate nate dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ใต้คลิปนี้ ผมสร้างควิซเสร็จแล้วนะครับ ข้อสอบเดี๋ยว ก่อนก่อนจะให้ทุกคนไปลอง ผมอยากจะให้ทีมงานลองนะดูว่าใครจะได้แต้มสูงที่สุดในทีม ใครรู้จักผมดีที่สุดในทีมเลยนะครับไปทุกคนไปที่คอม แป๊บเดียวเอง ไปที่คอมเลย เอาคอมบอยที่ไหน
อยู่ที่อยู่ที่ห้องรีวิว
โอ้โห โอเค เดี๋ยวบอยใช้คอมรันใจคน อ่าทุกคนฟังที่นี่เช้าด้วย ตอนนี้อยากให้ทุกคนไปที่ mymatenate dot com เชื่อผม มันมีข้อสอบว่าคุณรู้จัก my mate nate ดีแค่ไหน ยี่สิบ คำถาม เรามาดูว่าใครในทีมรู้จัก my mate nate ดีที่สุด อ่า ข้างบนกดที่ ควิซ นะครับ กรอกชื่ออีเมล แล้วจากนั้นมี ยี่สิบ คำถาม และเดี๋ยวฟังนี้นะสำคัญที่สุด ฟังดีๆนะ
อ่า
คุณมีเพียงแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด นาที ที่จะทำควิซนี้ให้จบ มีแค่ ยี่สิบ คำถาม คุณมีเวลาคำถามละ สามสิบ วิ โอเค เรามาดูว่าใครในทีมรู้จักผมดีที่สุด
ทำเลยเหรอ
ทำเลย
ถ้ากดเริ่มปุ๊บเวลานับเลยใช่ไหม
กดเริ่มเวลานับแล้ว เอาเลย เต็มที่นะ บอยห้าม บอยไม่มีคอมห้ามขี้โกงนะ
ใช้ในมือถือได้ไหม
ได้ ในมือถือได้เลย
อ่า
กดเล่นเลยใช่ไหม
เอาต้องกรอกข้อมูลชื่อกับอีเมล ถ้าคุณไม่กรอกคุณก็ทำไม่ได้ ดูเลยว่าใครจะตอบอะไรได้บ้าง <laughs>
แล้วคุณทำได้เต็มหรือเปล่าคุณทำหรือยัง
ผมเป็นคนที่เขียนคำถามเองผมทำเต็มแน่นอน
อ๋อนึกว่าแบบคนอื่นทำให้
ได้เข้ามาก่อนวะ
เอ้ย คิดดีๆ อย่าช่วยนะ นี่เอ็มงงเลย
คุ้นๆน่าน่าจะเพียว
เอ็มงงเลย เฮ้ย เออคิดดีๆนะ
ใครเป็นทีมงานคนแรก
พร้อมเตรียมตัว
นี่นี่นี่
ไป
บางคำถามง่าย บางคำถามยาก
ทีมงานคนแรก
พร้อมเตรียมตัวเริ่มไป
อะไรวะ
ไปดิครับโอ้โหตอบได้
คลิปที่มียอดวิวมาก
เอ
ยังไง
ที่สุด
้ย เพียวไม่รู้ เมื่อกี้เพียวพูดคำหยาบเลย
เปิดช่องปีไหน
เอ้ยไม่บอกนี่แหละ
กูเจอช่องปีไหนวะ
ไปดิครับ
ปีไหนวะ
ทีม ทีมเริ่มงงเลย
ไปดิครับ
โอ้โหย
ไอ้ข้อเนี้ยถ้าตอบผิดเนี่ย
คลิปแต่งงานปีไหนวะ
โดนน้องด่าแน่
เอ้ย ผมดูข้อมูลทั้งหมดว่าตอบอะไรถูกผิด
แล้วจำไม่ได้ด้วยเรื่องเรื่องเนี่ย
เออ
วายไปแล้วลืมไปแล้ว
นี่
นาย
ไหนลืมแล้ว
วายไปแล้ว
บอกนายเป็นคนที่อยู่กับเนทบ่อยที่สุด ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
เหรอ
ใช่นายน่าจะรู้เยอะ
อ่า ผมว่านายแต้มน้อยสุด น้อยสุดไม่งั้นบ่อยแน่
นายรู้แต่นายอาจจะไม่จำก็ได้นะ
นี่คนในครอบครัวจะตอบถูกหรือเปล่า
อย่างน้อย
มาเรามาดูว่าใครได้แต้มมากสุดหรือน้อยสุด
เฮ้ยดูได้เหรอ
เอา players ผมดูได้ถอยถอย โอเค ไม่มีใครได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเว้ยโอเคพร้อมไหม
อ้าว
เพียว เพียวได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ต่อกอล์ฟได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อ เอ็มได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผม
อ่ะชาร์ปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
อันนี้ใครบอย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบ
โอ้ย
อันนั้นอันนั้นหมายความว่าทุกคนในทีมผ่านข้อสอบ เพราะว่าผมตั้งไว้ว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใคร
จะสำเร็จ
ไล่ออกใช่ไหม
แต่ ไม่มีใครได้ หนึ่งร้อยหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย
ดีกว่า
ครอบครัว
อันนั้นเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าคุณได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนั้นหมายความว่าคุณผิด หก ข้อ
อ๋อ
หกใน ยี่สิบ ข้อ คนที่ได้ แปดสิบ เขาผิด สี่ อย่างน้อย เออนั่นแหละ เขาผิด สี่ ข้อ เฮ้ย เรามาดูว่าจะมีแฟนคลับคนไหนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
เฮ้ยมันมีคำถามที่แบบ ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ
เอ้า แค่คำถามข้อเดียว
เออ
ไอ้ที่เหลือมันง่ายหมด
อันนั้นต้องตอบเอาใจคุณใช่ไหม
อันนั้นต้องตอบยังไงอ่ะ
เอ้ย โอเค ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมไปที่เว็บไซต์เล่นควิซเพื่อได้รหัสส่วนลดของเสื้อและหมวก My Mate Nate นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันกับคลิปใหม่ สวัสดีครับ